สวัสดีครับ ผมนายสถิตย์ หาญวงษ์วันนี้จะมาทำการ ทดลองใช้โปรแกรม Hiren Hiren Boot นะครับ ซึ่ง หัวข้อนี้ผมจะมา ทำเรื่อง mini Windows นะครับ ซึ่งมันจะมีหัวข้อดังนี้นะครับ ให้เรา แต่ผมจะเข้าไอ้ Start mini Windows XP นะครับ ให้กดเข้าไป ณ ตอนนี้มันจะทำการโหลด Windows เอ้ย mini Windows XP จากแผ่นนะครับ หรือตัวจำจำลองไฟล์ขึ้นมานะฮะ เพื่อจะสำรองไฟล์ไว้แบบว่ายามฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อ Windows เรารันไม่ได้ โปรแกรมตัวนี้ก็สามารถช่วยเราได้นะครับ ณ ตอนนี้มันกำลังทำการโหลดอยู่นะครับ ให้รอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับ Windows ก็เริ่มทำการรันแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังโปรแกรมส่วนใหญ่ก็กำลังบูไอ้นี่นะฮะ กำลังรันครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้หน้าที่ของมันส่วนใหญ่คือแบบ เข้ามาเพื่อจะ เอา ไฟล์หรือโฟลเดอร์อะไรที่สำคัญที่เราดึงออกมาจาก Windows ของเราไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำ ทำการดึงออกมาได้นะฮะ
เมื่อวานคืนได้กลับบ้านมา ไม่ได้กลับ แต่หมูเรียบร้อย
เอ่อโปรแกรมตัวนี้นะครับก็ สามารถสำรองไดรฟ์เพื่อเอางานไปทำต่อ เครื่องอื่นหรือไม่ก็ส่งอาจารย์ได้เลยนะครับ หน้าที่ของมันส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ